สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเรื่องราวข่าวสารนะครับของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับจบกันไปนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่าง Manchester United พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะฮะที่สุดมันเลยนะครับสำหรับเกมวันนี้นะฮะ ก็ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับแจ้งไว้ก่อนนะฮะบ้านผมฝนตกหนักนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีเสียงรบกวนเสียงฝนรบกวนเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับก็โอเคพยายามที่จะปรับจูนไมค์ให้มันแบบเบาลงแล้วนะครับโอเคหวังว่าจะฟังกันได้นะครับซึ่ง เรามาดูกันก่อนนะครับจบเกมเนี่ย 2-0 แน่นอนเดี๋ยวมีอะไรมาพูดคุยกันบ้างนะครับ เรื่องของเกี่ยวกับ ผลการแข่งขันนะครับ ประจำสัปดาห์นะก็มีแมนยูเจอกับซิตี้แมนยูเอาชนะได้ 2-0 นะครับแล้วก็ Liverpool เจอฟูแล่มนะครับตอนแรกผมไม่ได้ดูผลนะพอมาดูหลังจากจบเกมแมนยูเนี่ยอ้าว Liverpool แพ้อีกแล้วนะครับแพ้ในบ้านอีกแล้วนะครับต่อฟูแล่ม 1-0 เวสต์บอมเสมอนิวคาสเซิล 0-0 นะครับแล้วก็เลสเตอร์เจอไบรตันเอาชนะ 2-1 นะครับแล้วก็วูฟเนี่ยเจอวิลล่าเสมอกันไป 0-0 นะครับนี่คือผลการแข่งขันนะ ก็มีวันที่ 6 ด้วยก็คืออาร์เซนอลเจอเบอร์ลี่นะครับ 1-1 นะแล้วก็มีเซาท์แฮมป์ตันเจอเชฟฟิลด์นะครับเมื่อวานนี้นะฮะก็คือวันเสาร์อาทิตย์แหละที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ตารางคะแนนล่าสุดครับณตอนนี้แมนยูขึ้นมาเป็นอันดับ 2 เหมือนเดิมนะครับ แข่งเท่ากับเลสเตอร์นะครับแล้วก็ทีมอื่นๆนะครับซึ่ง chelsea เนี่ยในเวลาที่ผมเช็คตารางเนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะเอาเท่านี้ก่อนนะครับเช้ามืดวันที่ 8 นะครับ แมนยูเนี่ย 1-3 เนี่ยนะฮะแข่งเท่ากันนะครับก็ตอนนี้แมนยูนำ เลสเตอร์ 1 แต้มเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็เกมถัดไปจะเจอกับเวสต์แฮมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักนะส่วนซิตี้ครับก็มาสะดุดกับเรานะครับแมตช์ต่อไปเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือ 3 แต้มสำคัญของเรานะฮะ ซึ่งมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับการจัดทัพเกมวันนี้ครับ แมนยูก็ยังคงเน้นใช้ แนวรุกชุดเดิมนะครับ ก็เป็นดีโน่เป็นแฮร์รี่แม็กไวร์ดินเลิฟลุคชอวันวิสาก้า ที่เป็นแนวรับนะฮะ แล้วก็มิดฟิลด์เนี่ยจะมีแรดฟอร์ดมีเฟร็ดมีบรูโน่มีเดนเนเจมนะครับแล้วก็สกอตแม็กโทมินีซึ่งกองกลางเนี่ยเป็นพวกสายพละกำลังทั้งนั้นครับเป็นพวกสายขยันทั้งนั้นเลยทั้งเฟร็ดแม็กโทมินีเดนเนเจมที่เป็นริมเส้นลงมาช่วยเกมรับนะฮะบรูโน่ที่วิ่งทั่วสนามนะครับเฟร็ดก็อยู่แล้วนะครับแม็กโทมินีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีกองหน้าตัวเป้าเป็นอองโตนี่มาร์เซียลที่เป็นตัวจริงนะครับในเกมวันนี้เพราะว่าคาวานี่เนี่ย ยังไม่ชัดเจนนะผมยังไม่ได้ดูบทสัมภาษณ์แต่ว่าสื่อบอกว่า เรื่องของความฟิตยังไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอองโตนี่มาร์เซียลไปนะครับส่วนซิตี้มาชุดเต็มเหมือนเดิมนะครับของพวกเขานะฮะ ซึ่งเกมวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับแมนยูเนี่ยมาได้ประตูแรกครับในช่วงแรกๆเลยนะฮะก็มาได้ประตู จากการที่อองตี้มัสซิยาลเนี่ยพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็เรียกจุดโทษได้ ราวๆนาทีที่2อ่ะนะครับที่2ของเกมประมาณนั้นนะครับไม่เกินนั้นนะครับแล้วก็มาร์เซียลเรียกจุดโทษได้บรูโน่ก็เป็นคนสังหารเข้าไปนะครับนี่คือครึ่งแรกที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้ครึ่งแรกหรือว่าประตูแรกเนี่ยนะครับ แมนยูก็โดน พับสนามบุกซะเป็นส่วนใหญ่คือซิตี้เขาครองเกมเน้นเจาะเข้าทำแบบหลากหลายอยู่แล้วใส่แมนยูเนี่ยก็ตามสไตล์ครับก็คือรับ ลึกรับแน่นนะฮะแรดฟอร์ดเดนนี่เจมเนี่ยลงมาอยู่ในกรอบแบบพื้นที่แนวรับของเราเลยนะฮะลงรับลึกมากเลยฮะแล้วก็มาร์ซิยาลเนี่ย พยายามที่จะยืนห้อยหน้าอยู่ข้างหน้าเพียงแค่คนเดียวนะครับเหลื่อมๆขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็พอซิตี้เสียการครอบครองบอลนะครับแมนยูก็จะสวนกลับแบบรวดเร็วใช้วิธีนี้ใส่ซิตี้นะครับแล้วก็เป็นผลอยู่นะบางจังหวะอาจจะมีการผ่านบอลผิดพลาดอยู่บ้างแต่ว่าบางจังหวะก็ขึ้นไปแต่ก็จบกันได้ไม่ดีก็มีเหมือนกันนะครับก็ยังมีติดขัดในช่วงครึ่งแรกนะครับก็ถือว่าใช้ตาม รูปแบบของโอเล่นั่นแหละก็คือเน้นการโต้กลับแหละนะครับนะแล้วก็ออกบอลยาวออกบอลเร็วเวลาซิตี้เสียบอลเนี่ยพยายามที่จะออกบอลยาวบอลเร็วโดยตลอดเวลาให้แบบพวกศูนย์หน้าอย่างแรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ดเนี่ยจะโดนแบบให้วิ่งบ่อยมากนะครับมาร์ซิยาวอย่างเงี้ยนะครับวิ่งไปเอาเดนเนเจมอย่างเงี้ยวิ่งไปเอาบอลเนี่ยมันจะออกจากพวกบรูโน่นะครับซะเป็นส่วนใหญ่ทำนองนั้นนะครับแล้วก็พวกผู้เล่นแบบ ที่ได้บอลในยามที่ซิตี้เสียการครอบครองบอลนั่นแหละนะครับ ก็จะเน้นแบบนี้นะฮะ พอครึ่งหลังนะครับครึ่งหลังเนี่ยก็ถือว่าแมนยูก็มีโอกาสที่จะครองเกมใส่บ้างนะครับบางครั้งบางคราวแต่ว่าส่วนใหญ่ซิตี้ก็พยายามที่จะเน้นเจาะ ทำประตูตีเสมอให้ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับก็มาได้จากการขว้างบอลของดิโน่นะครับไปให้ลุคชอแล้วก็ลุคชอเนี่ยพาบอลขึ้นมานะครับพาบอลขึ้นมาปุ๊บก็จังหวะที่มาคาแรดฟอร์ดนั่นแหละนะครับชิงให้นะครับแล้วก็ ทางลุคชอยิงเข้าไปด้วยเท้าซ้ายเท้าถนัดนะครับแล้วก็เป็นมุมที่ทางเอเดอร์ซอนเนี่ยนะครับ เหมือนกับมองไม่เห็นนะครับดูแล้วเนี่ย คือถ้ามองจากมุมด้านหลังโกเนี่ยเหมือนกับว่าโดนบังผู้เล่นของซิตี้แนวรับของทางซิตี้เนี่ยบังผู้รักษาประตูอยู่นะครับทำให้ก็ขาตายแล้วก็ยิงเข้าไปแบบสุดสวยด้วย นะครับนี่คือ2ประตูที่เกิดขึ้นนะครับซิตี้เนี่ยไม่ใช่ว่าซิตี้เล่นไม่ดีนะครับพวกเขาเล่นดีนะเขาพยายามเจาะแต่ว่ามันไม่ใช่วันของเขาอะมันจบไม่ได้นะครับมียิงออกบ้างเข้าทำพื้นที่สุดท้ายได้นะครับยิงออกบ้างยิงชนเสาชนคานบ้างนะครับยิงติดบ้างนะครับคือ อีกส่วนหนึ่งเราต้องยกเครดิตให้กับแนวรับของแมนยูด้วยนะ วันนี้แมนยูเนี่ยแนวรับของเราคือแบบอาจจะมีพลาดอยู่บ้างแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือแบบมีระเบียบวินัยครับ แล้วก็เล่นช่วยกันได้ดีนะ ในมุมมองผมเลยนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับ นอกจากแนวรับเนี่ยทุกคนเลยนะ ผมคิดว่าแบบช่วยกันวิ่งช่วยกันเล่นเต็มที่มากๆนะครับ เป็นอีกเกมที่ผมเห็นแบบเหมือนสปิริตทีม ทุกคนช่วยกันวิ่งแบบทุกคนเลยนะครับนะตั้งแต่แนวรับยันแนวรุกอะนะครับ ช่วยกันไล่บอลช่วยกันบี้ให้ถึงที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่าจะ มีการครอบครองบอลไม่เหนียวแน่นเท่าซิตี้ที่เขาครอบครองบอลใส่เราก็ตาม แต่ว่าเราก็พยายามที่จะ บุกเข้าทำพยายามที่จะหาช่องว่างในการทำประตูให้ได้นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ได้ใจผมนะในเกมวันนี้นะครับ ใครจะมองต่างก็ได้แล้วแต่นะครับ โอเค ทีนี้มีประเด็นหลังเกมที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้าง ผมก็หยิบยกมาพูดถึงกันแล้วกันนะครับ ประมาณสัก 4-5 ประเด็นหรืออาจจะมากกว่านั้นนะ ก็ รอรับฟังกันดูนะครับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือแมนยูเนี่ยชนะ ในยามที่เจอทีมใหญ่ได้แล้วนะครับ คือเราทราบกันดีว่าแมนยูเนี่ยเวลาเจอทีมใหญ่ๆในอังกฤษเนี่ยนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันเนี่ยมักจะเก็บแต้มไม่ค่อยได้ มักจะฟอร์มไม่ดีถูกไหมครับนะบางครั้งก็แพ้บ้างเสมอบ้างนะครับ แต่ครั้งนี้แมนยูพิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่าพวกเขาทำได้ในการเจอกับซิตี้ที่เป็นทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นี่คือเรื่องแรกนะครับ2ครับก็คือ ลุคชอนะครับลุคชอพัฒนาขึ้นไปอีกก้าวแล้วนะครับนะคือเราทราบกันดีว่าแนวรับของลุคชอเนี่ยช่วงหลังเนี่ยเล่นได้แบบเนียนตานะครับ แนวรุกก็ การเติมพื้นที่เกมรุกเนี่ยก็ถือว่าพัฒนาขึ้นแบบเรื่อยๆ แล้วก็เกมมันเนี่ยพาบอลขึ้นมา แล้วก็ มีการจบสกอร์ได้ด้วยนะครับนะก็มาทั้ง ลากขึ้นมาทั้งจ่ายให้เพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนแอสซิสต์ให้อันนั้นแหละนะฮะแล้วก็ยิงได้ด้วยแบบสวยๆนะครับก็พัฒนากันขึ้นมาแบบเรื่อยๆในเรื่องของการเล่นเกมรุกนะครับนะนี่คือแบ็คของเราในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ที่ตอนแรกก็มีทีท่าว่าแบบ ลุคชอเนี่ยไม่ไหวนะครับเกมรุกไม่ได้เรื่องเลย แต่ว่าตอนนี้คือ ตอนเนี้ยคืออเล็กเตลิสเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้รับโอกาสหลังจากนี้ไหมนะครับ คือตอนแรกเราคิดว่าเราซื้ออเล็กเตลิสมาเพื่อมาเพิ่มเติมในตำแหน่งแบบว่าแบ็คตัวบุกได้นะครับ แต่ทำไปทำมาเนี่ยอเล็กเตลิสเป็นการผลักดันให้ลุคชอเนี่ยดีขึ้นเลยด้วยซ้ำนะครับ พออเล็กเตลิสมานะฮะลุคชอกลับเล่นเด่นกว่าอเล็กเตลิสทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คือประเด็นที่ 2 ต้องให้คำชมเกี่ยวกับลุคชอด้วยในเกมวันนี้นะฮะ3ครับดิโน่นะครับได้รับโอกาสเป็นตัวจริงในเกมวันนี้เพราะว่าเดคิอาเนี่ยนะฮะก็ไป หาภรรยานะครับแฟนสาวที่เพิ่งคลอดลูกนะครับที่ประเทศสเปนนะครับก็ได้รับโอกาสกันมานะครับดีโน่ก็วันนี้ก็ไม่ค่อยมีข้อผิดพลาดอะไรนะครับแต่ว่าการออกบอลเนี่ย ต้องปรับปรุงหน่อยนะครับบางจังหวะอาจจะเสียหายกันหน่อยนะครับแต่ว่าไอ้จังหวะเซฟจังหวะแบบ คือลูกยากลูกอะไรเนี่ยก็ดูเจ้าตัวอย่างมีความมั่นใจนะแล้วก็คือแบบมีแววแหละนะครับที่จะอยู่กับแมนยูแบบอีกแบบยาวๆได้แต่ก็อยู่ที่อนาคตแหละครับว่าคือโอเล่จะตัดสินใจอย่างไรเพราะว่ามีข่าวเหมือนกันว่าดีโน่เนี่ยต้องการการันตีตัวจริงแล้วนะครับในช่วงซีซั่นหน้านะครับก็ถือว่าเป็นอีกเกมนะที่เจ้าตัวทำได้ดีนะครับเก็บคลีนชีทได้ด้วยนะฮะ สำคัญเลยเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ประเด็นต่อมาก็คือประเด็นเกี่ยวกับซิตี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกกันไปแหละก็คือซิตี้ไม่ใช่ว่าเขาเล่นไม่ดีนะครับเขาเล่นดีนะฮะ คือแบบเจาะเขาทำได้ด้วยแต่ว่าพื้นที่สุดท้ายของเขาไม่เฉียบคมเท่านั้นเองนะครับวันนี้ แผงฤทธิ์ไม่ออกอ่ะแนวรุกของซิตี้นะครับคือถามว่า ไม่ใช่ว่า จะพูดยังไงดี ก็คือแบบเล่นดีแหละแนวรุกอ่ะแต่ว่ามันจบไม่ได้อ่ะคำนี้น่าจะคือคำตอบที่สุดแล้วอ่ะนะครับมันจบไม่ได้นะครับพยายามยิงแล้วนะฮะ นะ แล้วก็เรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของแผนการเล่นนะครับก็ชัดเจนอยู่ว่าวันนี้โอเล่เนี่ย แบบวางระบบมาก็ชัดเจนอยู่ นะครับถึงแม้ว่าจะเป็น 4-2-3-1 แต่ว่าพวกเขาก็ มารับแน่นรับลึกแล้วก็รอโต้กลับอย่างที่ผมเล่ากันไปช่วงต้นคลิปนั่นแหละว่ารอจังหวะซิตี้ผิดพลาดนะครับแล้วก็โต้กลับแบบรวดเร็วออกบอลเร็วออกบอลยาวแบบรวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นผลด้วยนะครับเป็นผลในหลายๆจังหวะด้วยนะครับ แถมทั้งนะครับก็วันนี้แนวรุกของเราวิ่งกันทุกคนนะครับมักซิยาวเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราพูดกันนะฮะมักซิยาวเนี่ยเดี๋ยวเราพูดกันแนวรุกของเราเนี่ยทั้งเดนนิสเจมก็วิ่งแบบโอ้โหวิ่งทั้งแนวรับ แนวรุกอะนะครับแรดฟอร์ดเนี่ยเหนื่อยแน่ๆนะครับแรดฟอร์ดเนี่ยนะครับแนวรับก็ลงมาช่วยนะครับทั้งบรูโน่เอยทั้งโอ้โหแนวรุกทุกๆคนนะจริงๆทุกๆคนแหละนะครับเล่นดีนะฮะ แล้วก็โอเคปิดท้ายกันก็คืออองโตนี่มักซิยาวนะครับมักซิยาวเป็นอย่างไรในเกมนัดนี้นะครับ อองโตนี่มักซิยาวเนี่ยนะครับภาพรวมเนี่ยผมยังให้ระดับแบบกลางๆขึ้นไปนะครับตัดเกรดนะถ้าตัดเกรดเต็ม10เนี่ยผมให้สัก6แล้วกัน นะครับคือเราต้องให้เครดิตเขาด้วยในเรื่องของการเรียกลูกจุดโทษนะครับ แต่ว่ามันก็มีบางครั้งบางคราวที่แบบดูแล้วว่าเฮ้ย แบบทำไมมันไม่วิ่งวะทำไมมันแบบไม่ช่วยไล่บอลวะมันก็มีอารมณ์แบบนี้เหมือนกันสำหรับผมนะฮะแต่พอครึ่งหลังเขาก็มีส่วนร่วมอยู่บ้างนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นฟอร์มการเล่นในมุมมองผมสำหรับอองตวนมาร์เซียลไม่ได้ขี้เหร่นะครับสำหรับเกมวันนี้นะนี่คือประเด็นหลักเลยที่แบบ ก่อนเกมมีการโต้เถียงกันค่อนข้างเยอะนะครับเลียนเลิฟเช่นเดียวกันคือเลียนเลิฟแบบมันไม่ผิดหรอกแต่ว่าคนเนี่ยมักจะเรียกร้องให้อิลิกบายี่ลงเล่นแต่ว่านัดนี้เลียนเลิฟก็ไม่ได้มีความผิดพลาดอะไรเลยนะครับที่หนักซะเยอะเลยนะครับไม่ได้มีเลยแหละนะครับสำหรับผมที่ผมนั่งมองนะมาร์ซิยาลอาจจะมีบ้างแต่ว่าภาพรวมมันไม่ได้เล่นแย่ระดับแบบต่ำสุดตัดเกรดออกมาเหลือ2เหลือ3ไม่ใช่แบบนั้นนะในมุมมองของผมนะฮะผมคิดว่าเขามีส่วนร่วมอยู่นะครับ ก็ คือ ก็ต้องให้เวลาพัฒนาตัวเองกันต่อไปแหละนะครับดูแล้วนะแล้วก็วันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเสียดายจริงๆนะครับมาร์ซิยาลเนี่ย จังหวะสุดท้ายมันมีจังหวะถ้าผมจำไม่ผิดโล่งๆ2จังหวะถูกไหมครับจังหวะโหม่งด้วยจังหวะยิงที่แม็กโทมินีเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับล้มไปแล้วก็บอลมัน ไหลมาหน้าปากประตูของซิตี้มาร์ซิยาลเนี่ยอยู่บริเวณนั้นแล้วก็เอาบอลเข้าไปยิงเนี่ยยิงติดเซฟซึ่งมันแสดงให้ถึงความที่ไม่มีความมั่นใจครับผมคิดว่าอย่างนั้นเลยนะครับเขาไม่มีความมั่นใจเลยนะเวลานี้ฮะถ้าเป็นเมื่อก่อนมาร์ซิยาลเนี่ยมันต้องได้แหละนะฮะ2จังหวะนั้นมันต้องได้สัก1ประตูแหละนะครับ คือชัดเจนแหละว่าความมั่นใจขาดหายไปเยอะครับต้องเรียกกลับมาแล้วก็ยิ่งยิงไม่เข้าแบบเนี้ย ความมั่นใจหายไปเยอะกว่าเดิมด้วยนะครับก็หวังว่าจะกลับมาได้โดยเร็วนะครับณเวลานี้เพราะว่าคาวานี่เองก็ยังไม่ 100% ด้วยนะครับส่วนอันนี้ป๋าก็มานั่งรับชมด้วยนะครับในเกมวันนี้นะฮะโอเคครับก็ประมาณนี้ครับนี่คือประเด็นหลังเกมนะครับก็ประมาณ 5-6 ประเด็นประมาณนั้นนะครับก็ถ้าใครคิดเห็นแตกต่างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับหรือคิดเห็นแบบเดียวกันก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เหมือนกันนะครับนะ เรามาปิดท้ายในรูปภาพนี้กันหน่อยนะครับเป็นรูปภาพที่ผมแคปไว้ทันนะครับมันเป็นจังหวะที่บรูโน่โดนเปลี่ยนตัวไปแล้วนะครับแล้วก็คือไม่ยอมไปนั่งอ่ะบรูโน่ก็มานั่งเชียร์เพื่อนอยู่ข้างสนามนั่นแหละหลังโอเล่นะครับซึ่งเนี่ยเวลามันก็ใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับ ราวๆนาทีที่93 94แล้วจะเข้า94แล้วนะครับก็คือเหลืออีกประมาณ1นาทีนะครับแต่ว่าบรูโน่ก็แบบเฮ้ยลุ้นลุ้นแล้วก็หน้าแบบว่าจริงจังมากนะครับคือแบบมันสื่ออะไรหลายๆอย่างนะสำหรับบรูโน่นะครับในภาพนี้ผมก็เลยเอามาปิดท้ายกันนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็สามารถ คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ